พี่ครีมเป็นไงบ้างพี่ฉลามดำในรอบปูนเสือถึงรอบแปดละ
ก็ดูว่า
เออไฟต์ล่าสุดชกกับใครนะ เพชรสังวาล
เพชรนำชัยเพชรสังวาล แต่ก็จับฉลากได้เพชรนำชัย
อ่าแล้วก็มาเจอเพชรเพชรนำชัย
ครับ
เป็นไงบ้างพี่ดูเพชรนำชัย
ก็ประมาทเขาไม่ได้ครับ
เออเพชรนำชัยกับเพชรสังวาลนี่ใครแข็งกันพี่ว่า
ผมว่าเพชรนำชัย
เพชรนำชัยจะแข็งกว่าเนาะ
จะแข็งกว่า
<laughs> เพราะว่าเพชรเพชรสังวาลก็แข็งแต่ว่าเขาไปแข็งเอ่อวงวงใน
ใช่ครับ
วันนั้นก็หาหาคอหาคอไม่เจอหาคอไอ้เจ้าฉลามดำไม่เจอ
แต่ ใช่ครับ ฉลามดำไม่เจอ
เออ
ครับ
หนักนะพี่นะ
ครับ
ทำเป็นเล่นไปเขาอาจจะหนักกว่าเราก็ได้นะวงนอกนะ
ใช่ ก็
อืม
คุย ๆ กันอยู่กับเด็กก็ เราต้องเก่งแล้ว
อืม
เพราะตัวนี้เราประมาทไม่ได้
ถ้าในต่อในพี่ว่าเข่าใครดีกว่า
เราน่าจะดีกว่า
มีโอกาสที่จะเล่นวงในไหม
ไม่แน่ครับ
มันก็มันก็เป็นสองแผนไงแผนแรกอาจจะอยู่ข้างนอก
สองแผน ใช่
ถ้าดูท่าไม่ดี
ถ้าไม่ดีก็ต้องในอะ
เตะเราแล้วสะดุ้งขึ้นมาแบบที่ลุมพินีอ่ะ
สะดุ้งขึ้นมาใช่
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเข้าข้างใน
อา ก็ต้องเปลี่ยนเป็นในอะครับ
เออ
อยู่นอกไม่ได้ ถ้าอยู่นอกเรียบร้อย
แต่พี่ตู่เขาก็หนักใจนะเพราะพี่แชมป์ทำมวยดี
ใช่ ใช่ เนี่ยผมว่าหนักใจกันอยู่
อืม
ก็นั่งคุยกับเด็กกันอยู่
งั้นก็กลายเป็นว่าเจอกันเร็วไปดิ
เร็ว
ใช่ไหมเจอเพชรนำชัยเนี่ยเร็วหรือว่าถ้าเจอกับภูมิใจไทยก่อนเร็ว สองตัวเนี้ย
สองตัวเนี้ยเร็ว
จะเป็นการเจอกัน
แต่ถ้าไปเจอพวกเกาะเต่าอะไรพวกนี้แบบ เออ แบบ
ยังดูว่าทำการบ้านไม่ใช่เขาไม่เก่งนะเขาก็เก่งแต่ดูว่าทำการบ้าน
นั่นดูว่าการบ้านไม่หนักใช่ การบ้านมันไม่ค่อย
น้อยน้อยกว่า
น้อยน้อย น้อยกว่านี้ แต่เนี้ยเยอะ
เออเพราะเราดูตามภาพตามสายตาที่เขาชกแล้วก็
ตามสายตาที่ชกที่เจอที่ลุมพินีด้วย
เออ
เรามีสะดุ้ง
แต่ถ้าเป็นเป็นในมุมแฟนมวยก็ถือว่าได้กำไรถูกคู่อ่ะ
ใช่ทุกคู่
ถูกคู่เลยแหละคู่เนี้ยใช่ไหมพี่ แล้วเอายังไงก็ต้องเสริมเวทไปด้วย
ใช่
อืม
ต้องครบอะ ครบเครื่อง
เออ ต้องแข็งแต่ว่าเราก็ยังยังยังมีลูกแบบเดินได้ถอยเป็นนะ
ต้องแข็ง ใช่
ยืดหยุ่นเกมได้ผ่อนหนักเป็นเบาสู้ด้วยกลยุทธ์
แต่ไม่แน่อีกสไตล์หนึ่ง
อืมเพราะที่นี่เขาก็ชอบทำการบ้านเป็นเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่บางสิ่งบางอย่างก็บอกไม่ได้แต่ว่า
วางแผนอยู่ครับวางแผนอยู่ ครับ
ไอ้ต่อยตามเนื้อผ้าก็มี ต่อยตามกลยุทธ์ที่วางไป
ครับ
ก็มี หนึ่งสองสามว่ากันไปว่ากี่แผน
กี่แผน
อืม แต่อย่างน้อยที่ได้อุ่นใจที่สุดก็คือรูปร่าง เพชรนำชัยกับเราวันนั้นจับสลากเขาดูเป็นไงบ้างพี่
ใช่ครับ ก็
ไล่เลี่ยกันไหม
ไล่เลี่ยครับ ไม่ห่างกัน
อ่าในบางมุม
มันจะมารอบๆใช่
ยังว่าเราลอยกว่าหน่อยด้วยซ้ำ
รอบนี้ที่ว่ามานะ
อืม อืม
มีสูงตัวเดียว
อืม แต่ถ้าผ่านเพชรนำชัยไปได้ก็ถือว่าโล่งไปอีกเปราะ
ใช่ครับ
สายนู้นมีใครแข็งบ้างพี่
ก็
มีวุฒิกรมีเดชภาคินมีภูมิใจไทยมี
มิถุกรเดชภาคินนะครับ
ขุนศึกสอเดชะพันธ์
ผมให้ภูมิใจไทยอยู่แล้วเต็งหนึ่ง สายนั้นนะนะ
อ่า อ่าแข็งเนาะ
แข็งครับ
นี่เราวิเคราะห์กันเบื้องต้นนะเพราะว่าวันที่ชกจริงเนี่ยไม่รู้ว่าใครซ้อมมาขนาดไหน
เบื้องต้นเบื้องต้น ใครซ้อมมันไหน แต่ว่าเราดูครับ
น้ำหนักเป็นยังไง อืม
ภูมิใจไทยไว้ก่อน <laughs> สายนั้น
<laughs>
<laughs> ใหญ่ด้วย
เอาพี่ฝากแฟนมวยหน่อยวันที่สิบหกเนี่ย ใช่ไหม
ครับผม
ฉลามดำจะเจอกับเพชรนำชัยละ
เพชรนำชัย
เพราะหลายคนบางคนก็ชอบฉลามดำเขาก็อยากได้ความมั่นใจจากทีมงานฝากหน่อยครับ
ฉลามดำ บางคนก็เพชรนำชัยครับ ครับ ฝากช่วยตามฉลามดำด้วยครับ ทีมงานจะทำให้เต็มที่ครับ
ซ้อมกี่วันได้น้องก่อนถึงสิบหก เดือนนึงได้ไหม
ได้ครับ
ชกไฟสุดท้ายไว้วันไหนพี่
จำไม่ได้ มันหยุดไปเป็นเดือนแล้วเนี่ย
อ่าก็มีเวลาเต็มที่เนาะ
เต็มที่
น้ำหนักไม่มีปัญหาตรงนี้ก็อากาศไม่ได้หนาวมาก
ครับ ก็เนี่ยเริ่ม ไม่ได้หนาวมาก อันนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วครับ
อืมปั้มใครบ้างไม่รู้
เยอะเลยครับ <chuckles>
เออมีตัวใหญ่เยอะเนาะ
น่าจะช่วยพรเสน่ห์อะไร
พรเสน่ห์บินพลันชัยก็ตัวใหญ่นะ
บินใช่
แล้วใครเป็นเทรนเนอร์ให้แกฉลามดำ
ก็ผมมั่งพวกครูมั่งครับ ช่วยกัน
อ๋อไม่ใช่คนเดียวหลายคนเหรอ
ทุกคน หลายคน
หลายคนนะพี่นะ
คือทั้งค่ายครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าทำคนเดียว
อ่าทุกคนช่วยกันหมด
ทุกคนช่วยหมด
แต่ละอาจารย์ก็มีของดีแต่ละครู
เพราะว่า ครับ แต่ละคนแต่ละคนเขาเก่งไม่เหมือนกัน
ก็ถ่ายทอดไป
ก็ช่วยกัน
ที่มาทำฉลามดำนี่กี่ไฟต์แล้ว
โอ้ อยู่นานแล้ว
ตั้งนานแล้วเนาะ ไฟต์ที่เจอเพชรสังวานเป็นไฟต์ที่เล่นฝีมือได้เยอะที่สุดปะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นไฟต์ที่ เพิ่งได้เรียนรู้วิชาจากพระจันทร์ฉายไปด้วยปะ
ใช่ ๆ
ก่อนหน้านี้เคยออกฝีมือจัดอย่างนี้ไม่เคยเนาะ
ใช่ แต่รอบนี้จัด
จัดมากๆคือรอบนี้เนาะ ติดตา
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ